เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย อันนี้กำลังแทะอยู่
หนูเป่าควันเข้ามาหน่อยอ้วน ผึ้งจะอ่อนแต่มากลูก <laughs> สำลักควันนะครับ
มันเป่าไปดิ เป่างั้นไม่ต้องเป่า อ่อนเนี้ย
เดี๋ยวดูกัน
โอ้ออกมาใหญ่เลย
เดี๋ยวลุ้นกันดู
ไม่มีใครโดนเลย ไอ้แม็กเองเนี่ย งงเลย นี่ใครโดนชนหัวม่วงเลย
ไม่
เป่าใส่หน่อยลูก ต้องเป่านะครับถ้าไม่เป่ามันจะ เนี่ยนะครับผึ้งโพรงนะครับตีแบบเนี้ย แต่ตอนจับเนี่ยเราต้องระวังโอ้ไม่อ่อนลูก เอาถุงมานะครับผมเห็นไหมก้อนหัวน้ำนะครับผม
อันนี้นะ
อันนี้ไม่ใช่ผึ้งโพรงอ่อนนะครับก็คือว่าแถบทางเนี้ยเนี่ย มันมีผึ้งโพรงแก่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
คนอื่นไม่โดนน็อตโมมีผมโดนเนี่ยเดี๋ยวผมเป่าควันก่อนนะครับ
เป่าควันก่อน
ครับผมนี่คือผึ้งอะไรนะพ่อผึ้งดินนะ
ผึ้งโพรงนี่แหละครับแต่มันห
พึ่งโพรง
อ๋อ
าดินหาโพรงอยู่
อ๋อนะประมาณนี้นะครับผม
ผึ้งโพรงก็ผึ้งดินนี่แหละเหมือนกันลูก
โอ้ตัวเริ่มเข้ารังนะครับแต่ต้องเป่าควันใส่นิดนึง
ตอนนี้ตอมอ่ะ
นะฮะ
โอ้ย
อันนี้ก็
มีน้ำเยอะไหม เฮ้ยมันอยู่นานแล้วนี่หวะ
ใหญ่ไหมรังอ่ะ
เฮ้ยน้ำทั้งนั้นเลยว่ะ
สูงสูงสูง
เดี๋ยว
นี่
ครับ โดนแล้วครับหนึ่งตัว
พ่อโดนแล้ว
อุ้มม่วงก่อน
ก็
ควันหมดยัง
อย่าง
ยังไม่หมด
ถ้าลงได้ต่อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะต่อยอีกนะลูก <laughs> โดนแล้วครับ หัวคิ้ว
โอ้
แต่ดึงน้อยออกแล้ว
โดนน็อตที่โม่ง
หนูถอดหนูไม่ต้องถอดไอ้โม่งกันด้วย ของอะไรก็ไม่ได้กินง่ายๆเด้อ <laughs> หนูต้องเป่าลูก
นี่ นี่มันก็ไม่มีควัน
ค่อยๆเป่าพูดพูดก็พอแล้วลูก เนี่ยน้ำนะฮะ
นี่คือน้ำผึ้งนะผม
น้องพลอยถุงมาใส่ก่อนลูก
เหนียวหนึบเลยไงเนี่ย
หนึบครับผมเดี๋ยวไป คือต้องเอาไปหมดอ่ะเรามันตัดไม่ได้แล้วก็มันเอาไว้ไม่ได้ฮะเคยเอาไว้แล้วมันไม่อยู่นะผึ้งดินนะฮะ
นี่เราตีเราจะใส่ถุงไว้อย่างดีนะผมกันน้ำออกด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่ถุงนะครับผมกันเปื้อน
กันเปื้อน
โอ้โห
โอ้มันเกาะกับดินเลยนะทุกคน
เฮ้ยน้ำดีอ่ะ ผมจะหมดแล้วนะครับ สัญญาณอันตรายจะมาแล้ว
ครบจะหมด
นี่อันนี้น้ำนะฮะ โอ้โห น้องพลอยอย่ามาใกล้มีด
ก็ ดับแล้ว
ไม่ดับแล้วลูกเลย
อ่ะพอได้กินนะครับ พอดีพา เด็กๆมาดูนะครับเพราะว่าแกไม่เคยเห็นผึ้งโพรงดินกันนะครับผม ผึ้งโพรงเนี่ยแหละครับผมแต่เขาหาโพรงอยู่ไม่ได้ นะครับ ถ้ามีโพรงมีกล่องอะไรเงี้ยถ้าใครล่อเป็นนะผมไม่เก่งเรื่องผึ้งโพรงนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าก็เห็นเพื่อนๆกันทางในเฟซทางใน YouTube เขาก็เลี้ยงกันนะครับผมแต่ไอ้เรื่องย้ายเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่เก่งเลยไม่เป็นเลยล่ะนะครับ แต่การตีเนี่ยโอเคตีได้ตีแบบบ้านๆนะครับ เหมือนผึ้งหลวงนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเรื่องไอ้โม่งกันผึ้งต่อยนะครับอันเนี้ยกันได้นะครับใส่แบบเนี้ยนะครับ ที่ผมโดนกันก็อย่างที่ผมเล่านั่นแหละนะครับผม เต็มหัวนะครับแต่มันไม่สามารถเจาะเข้าไปหรือว่าโดนหน้าได้นอกจากมันจะมุ่นแต่เราก็ไม่ให้มันมุ่นนะครับผม ถึงบ้านครับทุกท่าน ก็จัดแจงเรียบร้อยนะครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับผม พอกินเลยแหละนะครับ เนี่ยน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งโพรงผึ้งปวกเนี่ยนะครับ ผึ้งดินเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมจะชำแหละให้ดูนะครับผม ถึงจะไม่สวยเหมือนกับที่เขาเลี้ยงตามกล่องนะอันนั้นจะสวยกว่านะครับผมเพราะก็มีที่ไว้ให้มันนะอันนี้มันคือมันธรรมชาตินะครับ มันก็เลยขยับขยายใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้จากดอกไม้ยังมีกลิ่นดอกกระบอกอยู่เลยนะครับผม คือหอมเหมือนคล้ายๆธูปอะนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับผมเนี่ยน้ำทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นน้ำผึ้งโพรงเนี่ยนะครับผมก็ยังเหนียวอยู่แล้วก็หอมด้วยนะครับ ส่วนชั้นใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยหอมนะครับ ส่วนชั้นใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหนียวนะครับผม เพราะว่ามันต่าง จากช่วงที่ว่าคือมันเกาะนานน้อยเถอะผึ้งโพรงเนี่ยนะครับมันจะเกาะนานมากเลย ตั้งแต่เดือน 5มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอน้ำสะสม มันก็คนละอย่างกันไปนะครับ เนี่ยครับผมคือน้ำผึ้งอยู่ในนี้นะ อันนี้ก็ใช่นะครับผมปิดตานะครับ หอมครับผมหอมกลิ่นกระบอกกลิ่นดอกยางพาราด้วยนะครับ เกาะตั้งแต่รุ่นนั้นเลยนะครับผมเพราะว่ามันแก่ด้วยนะครับ ก็จะเอาไว้กินเองนะครับผมอันนี้นะครับพอดีพาลูกๆไปดูนะครับผม เขาไม่เคยเห็นกันนะครับ ว่ามันจะอยู่แบบไหนอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมเองก็ ขุดมาหลายโพรงเลยนะครับผม แต่น้ำมันจะสู้ทั้งเหนือไม่ค่อยได้ทั้งอีสานหรือว่า ทั้งของ ต้อมคนทำมาหากินนะโอ้โหทางโน้นนะน้ำสวยเขาบอกนะครับ เป็นแผ่นเลยนะครับผมอันนั้นนะหน้ากุดนะครับผม เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผมมารีวิวน้ำผึ้งโพรงที่ผมไปขุดมานะครับ กับน้องพลอยกับพี่แม็กนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมมาตลอด นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ตู้เย็นอ่อนๆไว้ในช่องชั้นนะครับผมแล้วก็ เวลากินก็เอาช้อนตักนะครับผม ชื่นใจนะครับสวัสดีครับผม